สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำ ตอนประมาณบ่าย 3 โมงปลายพี่น้อง แล้วก็มาแต่ในเมือง มาแต่ในเมืองก็ไปซื้อเครื่อง ซื้อแนวกิน ส่วนหลายซื้อแนวกิน แล้วก็ซื้อนมให้ลูกพี่น้องเอ้ย ซื้อนมให้ลูก ซื้อนมให้ลูก กลับมาแล้วก็ไปเอาของที่เพิ่นสั่งออนไลน์ให้แหละ แม่เพิ่นสั่งเครื่องสั่งชุดให้ลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่นชุดมันน้อยแล้วใส่บ่ได้ อันนี้สิเป็นเครื่องไล่ยุงว่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาแกะเครื่องสั่งจากติ๊กต็อกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนำเด้ ถ้าเครื่อง ย้านเครื่องบ่ตรงปก ย้านเครื่องบ่ตรงปกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน สิเป็นอีหยังล่ะเนี่ย ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน สั่งจากติ๊กต็อกก็ ตรงปกอยู่บ่น้อ คนส่งเพิ่นก็ปรับอันเวลามาไวกว่าเก่าได้ แต่เก่านะรอจนเมื่อย พี่น้อง มีคิวอาร์โค้ดอีก สิเฮ็ดหยังเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันมันคือหยัง โอ้โห นี่พี่น้อง ของแท้ พี่น้อง จั่งใดพี่น้องเอ๋ย กล่องก็หรูหราขนาด
ป๊าด สีงามดี ป๊าด หนึ่ง สอง สาม ขอเบิ่งก่อน ขอเบิ่งนำแม่ ของใฝ่ฝันของบ่าวดาว
อุ้ยเนาะ มันคือหยังพี่ดิ มันคือลำโพงบลูทูธพี่น้องเอ้ย ลำโพงบลูทูธ
สบายดีพี่น้อง
ลำโพงบลูทูธ นี่เป็นสายสาก ไมค์บ่ได้ เพราะว่าไมค์มันต้องซื้อต่างหาก
ค่ะว่ะ
ลำโพงบลูทูธพี่น้องเอ้ย เลือกสีดำพี่น้อง
เอาสีดำสิ
เออ
เอามันคือว่าสีดำ
นี่เลือก
เออ
นี่พี่น้อง ไปเบิ่งดู <laughs> ลำโพงบลูทูธนี่ ป๊าด
ของใฝ่ฝันของบ่าวดาว
ของใฝ่ฝันพี่น้อง คือว่าหรูหราขนาดใด เป็นตู้ไม้
ไม้บ่นี่
อยู่ในไม้
ใส่บ่ใส่ไม้มันนะ
บ่มีบ่ได้ไหมมันเป็นไม้อันนั้น
เออคือว่ารีวิวคือว่าใส่ไม้
นี่ ไม้ใช้ไม้อยู่พี่ ใส่กีตาร์ใส่หยังบ่เสียบสากแบตเนี่ย เสียบไม้
อืม
โธ่พี่น้องถือว่า ของลอนเซอร์พี่น้องเอ้ยผู้ใดที่กันใช้อัน มักเครื่องเสียงหรือว่ามักลำโพงบลูทูธตู้ DIY แต่ว่าอันนี้บ่แม่นตู้ DIY นี่พี่น้องปาดโต
สิไปตั้งอยู่ไฮ่นาว่ะ
สุดยอดเดี๋ยวเปิดลองเบิ่งก่อน มันเปิดได้บาด
ได้ถูกมา ป้า
โอ้
ตึม
โดดเสียงเปิดตึงโลด
เลย โทรศัพท์มาเชื่อมหน่อยไหม
โอ้พี่น้องสุดยอด
ไม่ใช่โทรศัพท์กัน
มักดีไซน์มัน
ตึมหรือบ่ เนยเตรียมแดนเนย
ดีไซน์ มักดีไซน์มันงามดีพี่น้องหน่วยน้อยๆเอาไว้แบบว่ามี เปิดเล่นๆอยู่เฮือนเฮานั่นแหละ
งาม
มักเป็นคนที่มักเครื่องเสียงพี่น้องเอ้ย
เดินหน้าแล้วสลอง เสื่อมดูมัน ป้าดถูงามอะไรเนาะ
โอ้ยข้อยนั่นเบิ่งโอ้ยมักแฮงอีหลีรุ่นนี้นะ
ขอเงินนะเมีย
ขอเงินนำเมีย
เป็นเดือนเป็นปีวะขอตั้งแต่ปีกายนะหูบ่พี่น้อง บ่แม่นแต่ว่าแรกๆของบ่จักขอนี่ก่อนปีกายนี่บ่จัก แต่ช่วงสงกรานต์ปีกายนี่แหละหักทองมาห้ามว่าเออเก็บเงินไว้อัน ป๊าดเถอะ
เป็นได้เสียงทึบแบบโอ้โหพี่น้องเอ้ย มันอยู่ว่าวแล้วนะ ความดังม่วน
เด้เนี่ยเบิ่งแบตมันนี่บ่นี่
เออแบตมันอยากเบิดแล้วก็ได้
แบตมัน 1 2 3 4 4 ขีด
แบตปิดลงปิดลง ปิดลงโอเค อ่ะฟังเพลงยังมันจะสิบ่ติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ยบ่
ก็ ไก่ข้อไข่
น้อยๆแต่ว่าความดังก็ถือว่าดังเติบเด้
อืมผมไฟฟัน
งามงามนะรุ่นนี้แบบว่าเห็นแล้วติดใจเลย
เว้ยเว้ยเว้ยนี่เขาไข่นั่นนี่นะ
โอ
เว้ยเขา
้
จะเนยกัน เนย เนย ป้าตะขากอะไรเนาะ
<laughs> เอาไปตั้งในเฮือนนี่คือแบบ
เฮ้ยฟันกระเป๋าเนย ได้กระเป๋าอะไรนี่นะ ได้กระเป๋างามบ่
ราคาก็ ไปหาเซิร์ชเบิ่งเอาพี่น้อง คลิปนี้สิบ่บอกราคาเด้อเพราะว่าแต่ละคนมันก็อยู่ช่วงโปรเด้มันอยู่ช่วงโปรสิได้ถือผู้ใดที่มัก
โปก็ถือได้ถือบ่ ค่ะ ความใฝ่ฝันของบ่าวดาวเป็นจริงแล้ว พ่อบ่เธอ
ฮะ
พ่อบ่
พอแล้วเอายังดังแท้เอาส่ำนี้ก็พอแห้งเลย
บ่อยากได้หยังเพิ่มอีกบ่
อยากได้ไม้
ห่วย
ยังหาเงินซื้อไม้ก่อน ไม้มันน่ะโตละ800พี่น้องเอ้ยไม้ของมันเองได้เพราะอันอื่นเสียบบ่ได้
อืม
จักสิเปิดเพลงหยังให้ฟัง บ่ เพลงอีสานบ่นี่
เพลงหยังก็ได้
เพลงหยังที่มันบ่ติดลิขสิทธิ์ เพลงหยังเด้บาดนี้ เบิ่งเอาพี่น้องงามงามมันก็มีรุ่นน้อยลงน้อยรุ่นน้อยๆที่ส่ำใหญ่กว่าสองกำปั้นนี่กันน้ำรุ่นน่ะ เปิดสบายเลยรุ่นน่ะหากกันดังบ่แฮง
อันนี้เด้ บ่กันบ่
บ่กันอัน รุ่นใหญ่ทางในน่ะเป็นไม้ ไม้แท้
ขนาดทรายมันยังเป่าเลยบ่ บ่ต้องเอาออกเด้อถุงยางนี่จังฮู้ว่าของใหม่
จักสิเปิดเพลงหยังให้พี่น้องฟังบาดนี้
เบิ่งเปิดให้
ป่าลุง
เพิ่นมาเบิ่งกระเป๋าใหม่แม่น้ำเพิ่นว่ากระเป๋าใหม่พอเหี่ยวติ
ได้แล้วมาเล่นแล้ว
แป๊บนึง อยู่อยู่
เนื้องัวเข้ามาเลยนะ
อ้าวมันคือบ่ได้บัดนี้
เล่นแล้ว
เด่นเลยได้ มันเสื่อมแล้วนี่
เชื่อมแล้ว แป๊บนึงกับท่าน อันนั้น
สิมาบ่ตายบ่
เบิดไก่นี่
ปิดไว้
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลา
เร่งด้วยเสียงโทรศัพท์นะ
กาบกาบกาบ
จำบ่
เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
จำบ่นี่ อย่ามาห้ามตื่น
เออจำอะไรว่าคำที่ตื่น
เออเดี๋ยวกล่องมันนั่นเลย
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง
เพลงเปิดเพลงเก่าๆไม่บ้า
เพลงยังสุดเลย
ดู นี่แหละพี่น้อง ความดังของมันกับ130 วัตต์130 วัตต์พี่น้อง ไปหาเบิ่ง ตาม
อืม
ต่อตาม แอปสม แอปชมพู แอปชมพูบ่ค่อยเห็น
เถอะใหม่บ่เนย คักบ่เนย
เฮ็ด ได้ไหม
กระเป๋า
คักบ่
กระเป๋าถ้าเรียกกระเป๋าอะไร
เอาได้กระเป๋าใหม่
แม่ใส่เครื่องฮะเด็
ใส่บ่ได้กล่องมัน
กล่องมันได้
เด้ผู้ลังผู้ ลังได้อยู่
นี่เนาะ ของใหม่ของใหม่
ไปสิลองเบิ่งเปิดเพลงอันนั้นจักหน่อย ปิดเลยเดี๋ยวนี้
ยัง
โอ้จะได้เราเด็ก
เปิดด้วยค่ะหามันเปิดจัก10วิ <laughs> อย่าผิด <laughs> อย่าผิดลิขสิทธิ์เขา
เดี๋ยวปิดกล่องดู
ให้มาติ
โอ้
ถือว่าบ่ผิดหวังถือว่าตรงปก
วางไว้เนาะตรงปกเนาะ
ตรงปกงามบ่เนย
ดีไซน์มันงาม เนาะแล้วก็พกพาง่ายคือแบบไป แคมปิ้งไปแบบ นั่งปิกนิกเนาะนั่งชิลๆหั้นนะ
เปิดทาง
แล้วก็เปิดบ่รบกวนชาวบ้าน ปานใดครับนี่
แม่น
บ่ผิดหวังเนาะ
ไปเสียขาฮะ
ลอนเชอร์
แล้วก็
รุ่น ลอนเชอร์
อ้าเถอะ
ยอดพี่น้อง ขับอันนี้ เบิ่งก่อนมีหยังเพิ่นแถมมาให้ ถ้าจังมันน่ะเอ้ยกะ
ฮะเดอยู่สามอ่ะ
ตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ
แม่ตอนแรกกับตอนสาวนะรวมกันเยอะ
ก็คือ แนวมัก พี่น้องเอ้ย
รู้สึกกับตอนแรก
แนวมาเก็บเงินจักเดือนบัดนี้
โอ้หลายเฮิงอหลี หลอดตัวนี้นะเฮิงอหลีเบิ่งไว้แต่สิได้แล้ว
บ่ได้เก็บเงินน่ะ
ฮะ
เงินนี่ บ่ได้อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย เงินเก็บอัน
เงินเก็บเจ้าของเองแหละ
แม่เงินเก็บจากเล็กๆน้อยๆที่ประหยัดได้หั้นนะ
นักเด็ดดาอย่าบ้าปะดาวนะ
ส่ำนี้ก็มันก็ บ่ถึงขั้นว่าแพงดอกแต่ว่า มันคือความอยากได้และเราก็ เก็บเอาความมัก
ความมัก
โอ้แต่เก่าเรามักแบบรุ่นใหญ่ๆเลยเปิดสะเทือนหลังคาเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็
แม่น
ลดตัวนั้นลงมาเหลือแค่ส่ำนี้วันนี้ลดลงมาเหลือส่ำนี้วันนี้
อืม
มักก็มักแบบใหญ่ๆเลย
เบายุ เบายุ
แต่ว่าส่ำนี้ก็โอเคแหละ ไปเปิดให้เด็กๆเพาะแถว แถวเรือนนี่แหละแถวเถียงนาแหละพี่น้องเอ้ย
แม่
พบกันคลิป
เปิดบ่ได้นะ
มันคือความสุขซื้อความสุขให้เจ้าของ
หน้าป้าลุง แม่น
นะ
ไป
เด้
สำบายดี